โอ้ยก็เล่น iPhone เนาะซื้อสิ
ไม่ใช่ iPhone
อะไร
ซัมซุง
ไอคอกคอกไอเค
โอ้ไอกระดอบไอกระแดก
คกไอ้แค่
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
ไอกระดอบไอกระแดก
นี่เราก็จะมา
ช่างเอี๋ยว ลั่นทุ่งนะคะ
ปรึกษากับพระอาจารย์นะครับ วันนี้เราก็ มาจะมีงานบุญอีกเนาะก็ฝาก FC ด้วยแล้วกัน ก็ พระอาจารย์ต้องการ เขาเรียกอะไรนะ อิฐแดง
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 สีรูเน้นสีรู
เน้นสีรูนะครับ หรือไม่ก็ ใคร อยากบริจาคเงินก็ ทักมาของเจโบก็ได้ เพราะว่าเจโบเป็นประธาน เนาะเอาเป็นประธานแหละเป็นประธานผู้จัดงานผมก็จะ ช่วยสานต่อนะครับ ทักมาหาเจโบเลยดีกว่า เฟซของเจโบก็อะไร โบโบยวาย ฮะ
โบโบไปเฮ้ย
โบ
ไม่เดี๋ยวหนู ปัก เดี๋ยวหนูเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปพี่ก็ได้อะ
โอเคตามนั้นก็ ทักมาหาเจโบก็ต้องการ อิฐหินปูนทรายนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะงานบุญ เพื่อที่จะเอามาทำ เขาเรียกอะไรนะพระอาจารย์ศาลาการเปลี่ยน
ศาลาการประเรียน การเปลี่ยน
การเรียน
ใหญ่
ปริ
ปักเมรใหญ่ซีมหนอ
ศาลาการประเรียน ตี สุรินทร์เด้อ
ก็ต้องการทรายอิฐหินปูนทรายเยอะ
เออ
ก็ อยู่หมู่บ้านอะไรนะครับอาจารย์
บ้านทำนบ
บ้านทำนบ
ตำ
แถวบ้านเจโบนี่แหละ
บลกระตูระมวล
กระตวดระมวล แถวกระตวดระมวลนี่แหละก็ อยากให้ทีมงานรถบรรทุก แถวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็มาช่วยกันแล้วกันช่วงนั้นก็น่าจะฝนตกไหมครับ
ไม่ตกครับ
ไม่ตก
เดี๋ยวให้ขึ้นไม่คุยกับเทวดาก่อน ลูกพี่ใหญ่เขาคุยกับเทวดา
คุยกับเทวดารู้เรื่องไหม
รู้เรื่องครับ แม้ผมบอกให้หยุดก็หยุด
วันที่เท่าไหร่นะ
18 มิถุนา
18 มิถุนา18 มิถุนา หรือ ใครพอรู้ราคา ตัวนี้นะครับแต่แถวนี้พระอาจารย์บอกว่า2 บาท
2 บาท
2 บาท ใครรู้แหล่ง ว่าอิฐแดงตรงไหนถูก หรือใครจะบริจาคอะไรยังไงก็ บอกมาได้บอกมาหน่อยครับเผื่อจะได้เอารถไปใส่
ผ่านช่างเอี๋ยวก็ได้ผ่านบอกผ่านช่างเอี๋ยวก็ได้นะคะถ้าไม่สะดวก
นั่นแหละ เพราะว่าการขนส่งก็เดี๋ยวผมถ้ามันอยู่ไกลอยู่สระบุรีอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวไปเอาก็ได้ไม่ยากหรอก ก็เราก็เอารถพ่วงเราไปเอานั่นแหละ ไปขนมาจากนู่น แต่ที่แน่ๆเราก็ต้องอิฐหินปูนทรายแหละก่อน อิฐก็เดี๋ยวถ้ารวบรวมเงินได้ก่อนก็ไปเอามาเลยวันนั้นเลย ต้องการ 40,000 ก้อนนะครับ 40,000 ก้อนเอาสมมติถ้าก้อนละ2 บาท ถ้าก้อนละ2 บาทก็10 ก้อนก็เฮ้ยไม่ใช่
40,000ก้อนก็80,000 บาท
10 ก้อนน่ะ
10ก้อนก็
50 บาท
10ก้อนก็20 บาท
50 ก้อนก็100ครับ
ใช่
นี่100 บาทคุณได้บริจาค
50 ก้อน
50 ก้อนนะครับ
คุณก็ได้บุญแล้ว
ได้บุญแล้ว10 บาทก็ได้ครับแล้วแต่จิตศรัทธาไปหยอดตามตู้ หน้าร้านค้าก็ได้10 บาท เคยมีนะ อันนี้เคยมีอยู่ไอ้ทำบุญอ่ะ10 บาท20 บาท เคยมีอย่างพวกเด็กน้อยอะไรประมาณเนี้ยเขาอยากทำบุญด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าป้ามันขาดเหลืออะไรกันทางนู้น
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เราอยู่กับช่างใหญ่นะคะ
บาท เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับอาจารย์ ตอนนี้ก็ขาดสันชัยด้วยนะเนี่ยตอนนี้ เนี่ย
บันไดนี่กับว่าลงเนาะ
สันชัยไม่พอ
เราก็ลงตามเขานะ
สันชัยไม่พอด้วย นี่ก็เสร็จหมดแล้วข้างบน แล้วเหลือข้างล่าง ที่จะต่อมา ตัวสี่เสาตัวนี้ จะต้องต่อออกมาข้างนอก แล้วก็ตอนนี้ก็หินก็เหลือแค่นี้ ทรายก็เหลือแค่นี้หมดแล้วเอเลด
เอเลด
หมดแล้วครับ ก็ น่าจะทำ โครงเหล็กหรือว่าฐานตรงนี้ก็ต้องใช้หินปูนทรายอีก ก็ยังทำยังไม่ได้เพราะว่าขาด มันก็ขาดนะครับ อันนี้จะเป็นผู้รับเหมาช่างใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมจับดูแล้วครับ
โอ้ก็จะก่อ
ก่อทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
รอบเลย ข้างบนก็จะเป็นหน้าต่าง
ตรงไหนตรงข้างบนประมาณนี้ใช่ไหม
ก่อขึ้นไปประมาณ เมตรหนึ่ง
อ๋อเมตร
แล้วก็จะเป็นหน้าต่าง
เป็นหน้าต่าง
แล้วก็ก่อทึบขึ้นไป เลยจากหน้าต่างไป
ต้องใช้งบประมาณอีกเยอะอะ แต่ที่แน่ๆต้องอิฐหินปูนทรายก่อน ทางนี้จะเป็นข้างหลัง
ใช่ ตรงนี้จะเป็นฐานพระ
ฐานพระ
ตรงนี้จะก่อทึบ
ทรายหินทรายเราจะเทตรงไหนทางนี้หรือว่า
อีกฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
จะเคลียร์ข้างหน้าได้
นี่ว่างดีจังไม่มี อันนี้โรงเรียนหมดโรงเรียน จะต้องไปประชุมกันก่อน ว่าเราจะเอาแบบไหนกัน ว่าจะมี meeting หรืออะไรยังไงต้องประชุมกันอีกทีนึง
อันนี้แล้วแต่พี่คุยกันเอง
นั่นแหละ ต้องดู
อันนี้จะรอรับมรดก
รับอะไรนะ อ๋อรับมรดกอย่างเดียวใช่ใช่
เออออกมาขยับมาหาแสงหน่อยวะ
ทำไมข้าวก็กินข้าวกล่องก็ได้
แกดำแกดำ
เขาดูดีเลยเด้อ
<laughs>
ใช่ถ้ายืนใกล้ไม่ได้ เราดูดีเลย เย่
โอ้ยโจ
อ๋อทางพี่จะทำข้าวกล่องใช่ไหม
ไม่ก็พูดถึง
ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใครอยากทำโรงทานก็
แซวเล่น ก็ใช่ไงก็ไอเดียทางนี้จะ
นั่นแหละก็ โรงทานก็พวก
ก็คือ
คณะหมู่บ้านเ
หมู่บ้าน
นั่นแหละ
พราะว่ายังไง
อืม
ก็แค่อยากรู้ว่า
อันนี้งานนี้ก็รวมทั้งหมู่บ้านไง
อยากทราบก่อนว่าจะมาแค่ไหนเราจะได้เตรียมทู
ก็ใช่ไงคือตอนนี้เรายังไม่ทราบจำนวน
ก็ใช่ไง
ว่า มาเยอะแค่ไหนมาน้อยแค่ไหนไงเพราะว่ามันก็เราเพิ่ง รู้เรื่องเมื่อวานเนาะผมก็เพิ่งรู้เรื่องเมื่อวานก็เลย วันนี้มาก็เลย
ก็ถือว่า
มาดูหน้างานก่อน
เมื่อเวลาก็ยังอีกนานอยู่
อีกนานอยู่แต่เราก็ได้รวบรวมเงินพอดีนั่นแหละเก็บเงินได้เก็บตังค์ซื้อหินซื้อทรายนั่นแหละ พอดี เรา ก็ถ้าใครอยากบริจาค
ถ้าขี้เกียจขนหินทรายมาก็ขนแต่เงินมาก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ใช่ก็แล้วแต่
เหมือนกับพี่ก็ใส่มาสักพ่วงหนึ่งอย่างเงี้ย
คนไหน
เงิน
หรือถูกลอตเตอรี่ก่อนเนาะ ขนาดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยังคนมา
เอามาม่าไปก่อนเอามาม่าไปกินก่อน
ม่าไปกินก่อนตอนนี้มาม่าเยอะมากตอนนี้ มาม่าหลายเรื่องเลยเต็มรถพ่วงเอาไปเทไงก็ไม่หมด
บอก
เมื่อวานก็คนไปพ่วงหนึ่งเอาไปเทสระบุรีก็ยังไม่หมดอีกนี่ก็มาอีกมาเรื่อยๆ
<laughs> จะเทเอามาม่ามาบริจาควัดนี้อีกวัดบ้านทำนบ
มันจะเอามาเทอยู่นี่อีก
อืม
โอ้ไม่เอามาดอกเดี๋ยวเป็นบาปมาม่าเอาไปเทที่อื่นดีกว่า
ใช่ใช่
เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญ
ค่ะเชิญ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 ค่ะเชิญเชิญเชิญ
นี่ก็ไว้ที่ โล่งนี่นะอันนั้นคือประตูทางเข้าใช่ไหม ทางไหนที่ตะวันออกนี่ นี่ ฟาร์มนี่
เห็นโบสถ์ไหมครับโบสถ์ตั้งยังไงครับ
โอ้
โบสถ์ด้านคนก็ตั้งขวาทิศตะวันนะครับ
นี่
อย่าเถียงอย่าเถียงเขาเป็นอะไรนะหัวหน้าช่างใหญ่
ไม่ คือตอนนี้มันสับสนไง มันสับสนว่า ทางไหนตะวันออกทางไหนตะวันตก อาจารย์เป็นคิดนิดนึงทางนี้เราได้ต่อไหมไม่ได้ต่อ
ไม่
ฝั่งนี้เป็นอะไร
นะ
ฝั่งนี้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ก็อย่างเดียว
เป็นโล่งเหรอ
พอ
ก่อทึบอ๋อ
ไม่เทปมันมีช่องหน้าต่าง
ก่อไม่ทึบมันมีช่องหน้าต่างอยู่นั่นแหละ
หน้าต่างทุกช่องอ่ะ
เอาไว้ข้างหน้านี่มันจะพอเหรอ
ก็ถ้าไม่พอก็จะทยอย โอ้ที่ลงไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่
ก็จะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดไง
อืม
เพราะว่ามันจะสะดวกตอนที่เราเอาขึ้นไง ก็เวลากอปิดหมดแล้วถ้า
ไอ้ตรงนี้ต้องก่อไหมนี่
เราเทโน่นตรงนี้ไม่ได้ก่อครับตรงนี้ปล่อยโล่งเทพื้นปล่อยโล่ง
ตรงข้างหน้านี่คืออะไร
อันนี้ก่อด้วยใช่ไหม
ไม่ก่อเฉพาะ
อันนี้มันเป็นอะไรตรงนี้สี
ด้านบน ไหนครับ
นี่แหละ
ข้างหน้าเนี่ยมันคือ
ตรงนี้จะเทพื้นไว้นั่งเล่นไง
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหมไม่ได้ก่อขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ได้ก่อเฉพาะช่วงบนนี้
ก่อเฉพาะไอ้ล็อกตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
เนี่ยชุดบนเนี่ย ก่อหมด
ห้าเสานี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ หนึ่งสองนี่ก็ก่อ ไม่ได้ก่อเฉพาะ ที่ต่อใหม่เนี่ย
อืม
อ๋อ นั่นก็เป็นบันไดไป5 ชั้น บันได5 ขั้น
ใช่
อันนี้รถไมคโครวัดบน
ของกำนัน
กำนันของกำนันจ้ะ
ให้เอามาใช้เลยนะ
ใช่
จ้ะเติมน้ำมันเอง
โอ้
ใช้ยังไงไม่มีกุญแจ
โอ้
ความติดหือ
เอวอ่อนตัวนี้บิดตัวได้ ปะ เดี๋ยวขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสายบุญนะครับทุกท่านใครจะร่วมบริจาคก็ ทักมาหาผมก็ได้เจโบก็ได้สาวนุ่นก็ได้นุ่น
ลูกชาวนา
นุ่นลูกชาวนาก็ได้ นุ่นดำซิ่งก็ได้แล้วแต่นะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ